สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ชาวสวนชาวไร่อ้อยนะครับ วันนี้ผมมาทำอะไรนะครับ ผมมามัดลำอ้อยครับ ผมมาใส่ปุ๋ยนู่นแปลงน้อยข้างกันครับ ใส่เสร็จแล้วครับ แปลงติดกันกับไอ้แปลงนี้นะครับ แต่แปลงนี้มันอยู่เป็นแดนนะครับ ติดกับป่ามันเขาครับ ยาวมากเลยครับนี่ 3 เมตร 4 เมตรแล้วครับ 3 เมตร 50 ไม่ขาดครับ มันล้มครับ ล้มพาดไปถึงจนทับ คิดดูว่าครับนี่ 2 เมตร ผมเว้นไว้เนี่ยประมาณ 3 เมตรนะช่องเนี่ย จากไปถึงป่ามันครับ ล้มทับครับ ทีนี้ เอ้า มาเห็นอ้อยเจ้าของโดนตัดครับ ก็ไม่ได้โทษเอง ไม่ได้โทษอะไรเขานะครับ ต้องโทษตัวเราเองครับ ที่อ้อยมันยาวแล้วมันล้มไปทับสวนมันเขาครับ ก็เลยแก้สถานการณ์ครับ นี่ครับ เห็นบางคนเขาปลูกอ้อยหลุมใช่ไหมครับ เขามัดไว้ ผมก็ไม่อุบหลุมแล้ว ผมกอไหนกอนั่นละ ปอฟางแล้วครับ เชือกมัดมันนะครับ โอบดึงไว้เลยครับ เกือบตลอดแถวเลยครับ เฉพาะนี่ เห็นไหมครับ อันนี้เดียนนี่ ผมดึงมัดไว้ครับ เป็นกอๆเลยครับ กอใหญ่ๆเลย กอ 10 กว่าต้นเลย นี่ครับ แก้ปัญหาอ้อยล้มครับ อ้อยมันจะเอนนะครับ ดึงรวบเข้ากันไว้ครับ ไหนเนาะ อันที่เขาตัดทิ้ง นี่ครับ ลำโคตรใหญ่เลย โดนตัดครับ มันล้มไปครับ นี่ครับ เขาตัดไปเยอะแล้วครับ แต่ไม่ได้สังเกตเห็นครับ เท่าขวดเอ็มร้อยอะครับ ลำอ้อยผมนี่ปลายมันเด้นี่ จะโคนมันอยู่ในดอกอยู่ทางในนู่นแหละครับ เขาโยนยัดเข้าไว้ครับ นี่ผมก็มัดแต่ตลอดแถว นี่ อันนี้ก็มัดนะครับ เห็นไหมครับ มัดรวบไปเจอครับ อันไหนเอ็นเราก็มารวบไปครับ นี่เฉพาะแถวมันนี่แหละครับ ประมาณ 30 เมตรนี่แหละ โอ้ จะถึงนู่นเลยครับ ยาวคักครับ อ้อย นี่ดูกอนี่ผมรวบไป ให้มันล้มไปในสวน อันนี้เป็นอ้อยตอแรกครับ อ้อยตอ เอ้ย อ้อยยอด เขาเรียกอ้อยยอดเนาะ อ้อยยอดครับ เพิ่งปลูกไปนี่ มัดไว้ ตัวนี้ก็ไม่มีหนอนลงนะครับหนอนจะลงแค่ไอ้ที่ว่าลูกมันแตกมาทีหลังครับ มีโดนอยู่นะครับ นี่มัดตลอดเลยครับกอใครกอมัน ผมใช้เป็นเลนส์วายเนาะมันก็จะ ความชัดจะไม่เท่าไอ้ เลนส์ปกติ เพราะว่าอ้อยมันยาวครับ ถ่ายเลนส์ปกติแล้วมัน ขึ้นไม่เห็นลำอ้อยครับต้องใช้เลนส์วายครับ ลำอ้อยก็สุดๆแล้วครับ ว่าจะใส่ปุ๋ยก็ไม่ใส่แล้วว่าครับ เดินยากแล้วเดี๋ยวจะโดนผึ่งลำเอาแล้ววะ ถ้าทั้งนู่นล่มไม่เป็นไรครับพ่นปลามันเข้าไป ครับคลิปนี้ก็พามาดู ผมมัดอ้อยครับ อ้อยมันล่มเนาะ ถนนล่มลงไป อ้อยเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างก็เขามา พูดคุยทักทายกันได้นะครับอันนี้อ้อยของผมเองก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับปีนี้ทั้งมันทั้งอ้อย คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ